ที่จริงเนี่ย เวลามีคนเดินจากไปเนี่ยท่านจะเศร้า เวลาทรัพย์ยศอำนาจมันหมดเนี่ยท่านจะเศร้า ทุกคนเศร้าหมดหงอยเหงาหมดแหละ นี่ธรรมชาติของมนุษย์เป็นแบบนี้หมดนะ แต่จงฝึกจิตของตนเองจนอยู่เหนือมัน ยอมมีลูกลูกก็ทิ้ง มีสามีมีภรรยาเดี๋ยวก็ทิ้งหมดแหละ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันเป็นความจริงแล้วมันถูกทิ้งมาอย่างนี้ตั้งนานแล้วแต่เราไม่เคย ฉลาดกับมันสักทีเรื่องตรงเนี้ย เรา อยากเหลือเกินไอ้ความอยากตรงเนี้ย แต่เราไม่เคยเห็นโทษของมันนะบุคคลที่มีคน คุ้มรุมแวดล้อมอย่างเยอะแยะไปหมดเนี่ย ว่า นำเขาได้จริงหรือเปล่า นำเขาถูกไหม เพราะแต่ละคนก็ไม่เคยสำคัญว่าตนเองเป็นพาลนะ สำคัญเป็นบัณฑิตใช่ไหมล่ะตรงนี้ที่การบอกพวกเราตรงนี้คือต้องการบอกว่าฝึกเนี้ยสละ แม้ว่าในกายเราสละไม่ได้ในพฤติกรรมแต่ในใจของเราต้องน้อมสละให้ได้ฝึก แล้ววันหนึ่งท่านนอนคนเดียวแล้วท่านจะมีความสุขแม้ไม่ต้องมีใครดูแลหรอกกรรมที่ท่านทำ นะไม่ต้องเนี่ยเงี้ยไม่ต้องรอให้บุคคลเนี่ยดูแลแต่กุศลกรรมที่ท่านอุปถากพระรัตนตรัย ไปอยู่ที่ไหน พระพุทธเจ้าไม่เคยทิ้งอยู่แล้ว พระเจ้าไม่ทิ้ง กรรมคือกุศลกรรมที่อุปถากพระรัตนตรัยอย่างด้วยความนอบน้อมนั่นแหละกรรมเหล่านั้นนะจะเกื้อหนุนกระแสชีวิต ต้องการบอกพวกเราบางคนอยู่คนเดียวเนี่ยอย่าไปกลัว หรือว่าอย่าไปกังวลว่าลูกจะไม่เลี้ยงดูพ่อแม่จะไม่เลี้ยงดูเพื่อนจะไม่เลี้ยงดูเราไม่มีทรัพย์จะอยู่ยังไงอย่าไปกังวลถ้าเป็นนักบวชด้วยแล้วเนี่ย ไม่ต้องเลย จะนอนจมกองอุจจาระปัสสาวะ แล้วก็มีที่พึ่งก็มีสติปัฏฐานมีสมปัฏฐานอิทธิบาทเป็นที่พึ่ง นะครับมีตรงนั้นเป็นที่พึ่ง แล้วที่สุดจริงๆเนี่ย มันไปแล้วมันได้ดีกว่าเดิม เพราะว่าบำเพ็ญอย่างเต็มที่แล้วนี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้พอมองเห็นภาพไหม